ขออนุญาตใช้มือนะคะ เพราะว่าเรากินเองเนาะไม่เป็นไรหรอก <laughs> และนี่ก็คือหน้าตาเมนูของเรานะคะ สาคูนึ่งคลุกมะพร้าวขูดค่ะ เป็นไงคะ น่าทานไหมคะ ใส่ไปสักหน่อยนะคะ ส่วนที่เหลือตู่จะเอามาคลุกตอนที่ สาคูสุกแล้วนะคะ
อร่อยค่ะ อร่อยจริงๆ
ตอนนี้ขนมของเราก็เซตตัวได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาทำการตัดกันเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ ก็มาพบกับตู่อีกแล้วนะคะ เช้านี้กินข้าวแล้วตู่ก็นึกอยากกินของหวานค่ะ พอดีไปเห็นใน YouTube ช่องหนึ่งนะคะ เขาทำสาคู นึ่งมะพร้าวขูดนะคะ ตู่ก็เลยว่าจะลองทำดู มีหลายท่านมากเลยค่ะ ก็เลยเลือกเอามาสักสูตรหนึ่ง คือเราแบบถนัดแบบนี้สะดวกแบบนี้นะคะ นี่เป็นมะพร้าวน้ำหอมนะคะ ก็ขูดไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ <laughs> มือใหม่หัดทำ แล้วก็จะมีกะทิ แล้วก็สาคูเกลือ แล้วก็น้ำตาลค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยดีกว่านะคะ อันดับแรกสาคูลงไปเลยค่ะ ตู่จะไม่ใช้เยอะนะคะ เพราะว่ากินคนเดียว ค่ะ ตู่ว่าจะลองสักประมาณ ครึ่งถุงก่อนค่ะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็น้ำตาล ก็ไม่มีสูตรตายตัวนะคะ ตู่ก็จะกะกะเอาค่ะ กะกะเอาว่าเราอยากได้หวานแค่ไหน กะทิแค่ไหน แล้วกะทิตู่ก็จะใส่ไปค่ะ ตู่ก็จะกะกะเอาแล้วก่อนนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำสักหน่อยค่ะ เพราะว่าสาคูเราจะได้ ฟูขึ้นมานะคะ เดี๋ยวลองคนดูก่อนนะคะ ว่าได้ที่หรือเปล่า สูตรก็เอาตามที่เราชอบเลยค่ะ จะเอากะทิเยอะไหม น้ำตาลเยอะไหม เราใส่เกลือไปสักนิดนะคะ ก็พอแล้วค่ะ เราก็คนคนไป เราก็ได้รสชาติหวาน แล้วก็มันเค็มตาม ที่เราต้องการแล้วนะคะ จะใส่น้ำไปด้วยนะคะ เพื่อที่เวลาไปนึ่งสาคูเราก็จะได้สุกพอดีแล้วก็ไม่แข็งนะคะ ตู่ก็จะมาใส่มะพร้าวค่ะ ใส่มะพร้าวลงไปด้วยนะคะ ใส่ไปสักหน่อยนึงนะคะ ส่วนที่เหลือตู่จะเอามาคลุกตอนที่ สาคูสุกแล้วนะคะ ใส่ประมาณนี้พอนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน ทุกอย่างตู่ก็กะกะเอาเลยนะคะว่าจะใส่อะไรแค่ไหนยังไงนะคะ เพราะว่าครั้งแรกก็เดี๋ยวมาดูกันว่ามันออกมาจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาทำการไปนึ่งกันเลยค่ะ ตอนนี้น้ำก็เดือดได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวตู่จะใส่สาคูลงไปเลย ไม่รู้ว่าจะพอหรือเปล่านะคะ ภาชนะเรา ปึ๊บ จากนั้นเราก็ทำการเกลี่ยค่ะ เกลี่ยน้องก่อนนะคะ น้ำจะน้อยหรือเปล่าเนี่ย จะสุกหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวมาดูกันนะคะ เดี๋ยวเราจะลองทิ้งไว้สักประมาณ 15-20 นาทีก่อนนะคะ แล้วเรามาเปิดดูอีกทีหนึ่ง ตอนนี้ก็ผ่านไปประมาณ 15 นาทีแล้วค่ะ เดี๋ยวตู่จะมาลองเปิดดูนะคะ ว้าว หน้าตาดีเลยทีเดียว เดี๋ยวรออีกสักแป๊บนึงนะคะ จะสุกไวหรือสุกช้าก็อยู่ที่ภาชนะของเราด้วยนะคะ ถ้าภาชนะหนาก็อาจจะสุกช้าหน่อยค่ะ ตอนนี้ก็ผ่านไปประมาณ 20 นาทีแล้วนะคะ ตู่ว่าประมาณนี้น่าจะพอแล้วล่ะเนาะ กำลังเป็นตาปลาสวยๆเลย ดึงๆเลยทีเดียว เอาเป็นว่าตู่เอาประมาณ 20 นาทีนี่แหละค่ะ เดี๋ยวจะปิดแก๊สเลยนะคะ เดี๋ยวรอให้เย็นเซ็ตตัว เดี๋ยวเราจะมาตัดกันค่ะ ตอนนี้ขนมของเราก็เซ็ตตัวได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาทำการตัดกันเลยดีกว่าค่ะ เมื่อกี้ตู่แอบชิมแล้วนะคะ รู้สึกว่ามันจะหวานน้อยไปหน่อยค่ะ แต่ตอนที่ตู่ผสมนั้นมันพอดีแล้วนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าเราใส่มะพร้าวลงไปหรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่ก็ไม่เป็นไรเนาะ เราทำกินเอง หวานแค่นี้เราก็กินได้อยู่ค่ะ เพราะว่าขนมที่เราทำนี้มันก็มีทั้งน้ำตาลทั้งกะทิ กินหวานมากไปมันก็ไม่ดีนะคะ <laughs> เดี๋ยวรอบหน้าเราก็จะแก้ตัวใหม่ก็ได้ค่ะ วัตถุดิบเราก็ยังมีอยู่ เดี๋ยวเราเอามาคลุกกับมะพร้าวของเราเลยค่ะ ขออนุญาตใช้มือนะคะ เพราะว่าเรากินเองเนาะ ไม่เป็นไรหรอก <laughs> ก็จะมีชิ้นเล็กบ้างใหญ่บ้างนะคะ ปะปนกันไป ก็มันก็ไม่เท่ากัน ขนาดนิ้วมือเรายังไม่เท่ากันเลยค่ะ <laughs> นี่ เอาไปคลุกมะพร้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าตาของน้องก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ นี่เลย เดี๋ยวเราไปใส่จานลองชิมกันดูค่ะ ว่าจะเป็นยังไง ว่าจะอร่อยไหม เมนูของเรานะคะในวันนี้สาคูนึ่งคลุกมะพร้าวขูดจ้า น่ากินมากๆเลย เพื่อนๆลองไปทำตามดูนะคะ ส่วนสูตรตู่ก็กะกะเอานะคะ เค็มหวานมันก็ตามใจตัวเองเลย ไปค่ะ เราไปลองชิมกันค่ะ
รสชาติจะออกหนึบหนึบดีค่ะ หนึบหนึบกรึบกรึบดีอร่อยดีค่ะ ตู่จะนึ่งประมาณ20 นาทีนะคะ ไฟค่อนข้างแรงหน่อยนะคะ อร่อยค่ะ อร่อยจริงๆ ตู่ว่ามันอาจจะอ่อนหวานไปนิดนะคะ ตอนที่ผสมมาตู่ก็ว่าพอดีแล้วค่ะ เค็มมันแล้วก็หวานแต่พอเราใส่มะพร้าวขูดเข้าไปมันอาจจะเจือจาง แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะกินได้ค่ะ เพราะเรากินเองเนาะ
สำหรับตู่นะคะสาคูนึ่งมะพร้าวขูดนี่นะคะ อร่อยอยู่เหมือนกันนะคะ ใช้ได้เลยทีเดียวเพื่อนๆลองมาทำตามดูนะคะ ยังไงตู่ก็ขอตัวไปทานต่อนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ